สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล
ผมอยู่ยุ
บอกจะนอนไงแล้วเคี้ยวอะไรตุ้ยๆเลยฮะ
ผมต้องกินก่อนไงผมลืม
ฮัลโหล สวัสดีครับผมเพิ่งเรียน เสร็จเลยเลิกช้าเลย ดึกเลยวันนี้
น่ะ เชื่อกิน
ก็พี่เพิ่งเรียนเสร็จไงพี่อยู่
กินอกไก่
อืม
ที่กินของทอด
ก็กินอะไร โอ้โห ฟิตเว้ย
ไม่ได้กินทุกวันหรอก
เดี๋ยวนี้ฟิตใช่ไหม
จะตามพี่ไม่ทัน
พี่ต้องเพิ่มน้ำหนักก่อน
ผมก็ต้องเพิ่มเหมือนกัน
เราอะเพิ่มนู่น10 โลนู่น
เพิ่ง ไปเฮ้ย พี่ไมค์
เราเพิ่ม10 โลนู่น
15
15เลยเหรอ80อ่ะนะ
ตอนนี้ผมประมาณเท่าไหร่62
มันโอ้ยใช่เหรอ เจ้าความรัก จริงเหรอพี่ใหม่น้ำหนักเท่ากันเลยเนี่ย ตอนนี้พี่หนัก68อ่ะ
เรามาไลฟ์ ให้แฟนคลับดูเรากิน
อืม อร่อยจัง
อร่อยจัง
<laughs>
นอนดึกสุดยอด
สุดยอด
พี่มิวเพิ่งเลิกครับ
อะไรนะ
ไม่พี่เขาบอกนอนดึกสุดยอดไงพี่ บอกพี่เพิ่งเลิกเรียน
เออเพิ่งเลิกเรียนเนี่ย
มดขึ้น
อืม
โอ้ วันนี้ทำไมคนดูเยอะจัง
ผมจะ20,000แล้วอะ
19.8เอา20,000แล้ว
ได้20,000แล้ว เนี่ยทุกคนชวนกลับคุยไปก่อนนะผมกินข้าว
ผมเลยคำหนึ่ง
ไปฟิตเนสเหรอ
วันนี้ไปเลย
เรื่องอะไรวันนี้
อก
อก
หน้าแข็ง มันยุ่งมาก อุ๊ย
อะไรในหัว
อุ๊ย อกไก่
<laughs> ใช่เหรอ
ล้างมือก่อน
อ๋อ น้องหายไปแล้ว
อ้าว เมื่อกี้มันขึ้นหยุดเชื่อมต่อชั่วคราวครับพี่
ถึงว่ามันค้างๆตอนนี้แบบ หิวด้วยง่วงด้วย
Love you guys เด็กๆกินตอนดึกนิสัยไม่ดีทำให้อยากกินด้วย
ทุกคนต้องเป็นเพื่อนกันครับ
ไหนบอกไม่กินมื้อดึกไงพี่มิว
หิวอ่ะ
พี่มิวเพิ่งเลิกครับ
ก่อนเรียนกินได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ เวิร์กหมดเลย
พี่มิวแก้มตุ๋ยมาก สิวผมขึ้นอีกแล้ว
มันชอบขึ้นลงปาก
พักผ่อนน้อยอ่ะพี่
แอบไปพูดอะไรไม่ดีเปล่าเดี๋ยวไปขึ้นลงปาก
นี่ก็ไม่ปากเท่าไหร่นะ
อ่ะ
โอ้โห พรุ่งนี้จะสอบแต่ก็อยากดู
อ่านหนังสือเสร็จหรือยังครับ
ต้องสอบก่อนนะครับ แต่ช่วงนี้สอบกันหลายที่ครับ
ไม่เทอมมาช่วง
สู้ๆครับ ผมไม่มีสอบ
หมีห่าว นี่คือนั่งรอตั้งแต่
อะไรนะพี่
เขาบอกว่า รอตั้งแต่3
ขอให้สำลัก
ใครบอกให้ผมรัก
พี่เมย
สาธุ คนที่ชอบแช่งคนอื่นเนี่ยสาธุ
อืม พี่เมยชอบแกล้งคนอื่น
มันทำไมเสียงสะท้อนอ่ะ เอาไม่สะท้อนแหละ
Say happy birthday to me. Happy birthday ครับ อะไร โอ้ยจะจาม ผมมันเป็นทรงมากเลยตอนนี้
เพิ่งตัดไม่ใช่หรอ
ใช่พี่ มันก็ ดูสั้นลงไม่เท่าไหร่ ก็ยาวอยู่ กับไม่กินอะไรหรือ กินจนหมดแล้วครับ
ครับบอกกันมาก็แอบกิน
26,000แล้ว
โอ้ย
อย่าลืมแปรงฟันกันนะ หรือฟันผุ พี่มิวหยุดกินสัก5 นาทีแล้วมาคุยกันก่อน
ก็ให้น้องพูดไง
มีแต่พูดถึงพี่มิวบอกว่าเรื่องกินมื้อกินดึกกินดึกเนี่ย
คนมันหิว
มากินอีกแล้วกินเก่งเนี่ย
หิวอ่ะ ขอป้อนน้องหน่อยฮะอ้าม อ้าม
เป็นปลาเลย
เดี๋ยวให้อาหารปลาเลย
พี่มิวกินจริงจังมาก
เริ่มหิวแล้วนะคะ
ผมก็ยังหิวหิวอยู่เลยเนี่ย
อ้าวแย่แล้วไม่ได้นอนแล้ว
มีอะไรกินไหมเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์ไม่มีเหรอในตู้เย็น
อ๋อเออใช่ผมเพิ่งฝากเพื่อนซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวผม นี่รวบไปเลย เคยดูเรื่องอีกาป่ะพี่
เคย
นี่ผมเป็นเกนจิ
ต้องทำทรงนี้เลย
คือดืด
ทรง ทรงดีเจน
ทรงอะไรนะ
ทรงดีเจน ที่ไปหล่อๆกัน
ทรงคนไหน อ๋อที่มันมาข้างหน้านะพี่
อืมไม่รู้ว่าที่เซ็ตแล้วแบบเหมือนเป็นหลอดๆอยู่ข้างหน้า
เป็นก้อนๆใช่ไหม
ใช่ ไว้พอแล้วเดี๋ยวอ้วน
เนี่ย
เออ
มันไม่เป็นก้อน ไม่ได้ ผมมันต้องยาวมากนะ
อืม
นั่นทรงผมหรือรังนกอีอี ม้วนเป็นรังนกก็ได้
แต่ข้างหน้ายังยาวอยู่
ยาวพี่ข้างบนก็ยาว ผมดึงขึ้น
อ๋อ
โอ้กินเป๊ปซี่ด้วยเหรอพี่
มันใช่นี่กินชา
อ๋อนึกว่าเป๊ปซี่
ชามะนาวอ้วนพอกัน
ทำผมดีๆก่อน
อ้าย แป๊บนึงนะไปทิ้งขยะก่อน
น้องสิวขึ้นใช่ไหมใช่ครับ ที่กลับมาจุกไหม ไม่มียางครับ